หลังจาก work from home มานานๆนะครับ ผมคิดว่าหลายคนก็เริ่มจะหันมาจัดโต๊ะคอมกันนะครับ ก็จะมีกลุ่มจัดโต๊ะคอมนะครับ อันนี้ พอจัดเนี่ยจะให้เรียบร้อยก็ต้องมีรางนะครับ ไว้เก็บสายไฟซ่อนไว้ใต้โต๊ะ นะครับ รางนี้เนี่ยผมก็หาอยู่ใน Shopee Lazada นานเหมือนกันนะครับ ก็เลยสั่งมาเป็น pre-order นะครับ อ่า นะครับ ของที่ให้เนี่ยมันมีทั้งแบบใส่สกรูได้แล้วก็เป็น วัสดุมาแบบนี้นะครับ ตอนแรกก็งงว่ายังไงนะ ก็น่าจะขันน็อตแล้วก็แปะเอานะครับ ลดการเจาะโต๊ะ แต่ว่าพอ พอเอามาขันดูนะครับ มันก็จะมีความเหลื่อมกันอยู่แบบนี้ ซึ่งถ้าติดเนี่ยมันก็จะ เอ่อ ทับกันอยู่เนาะ มันก็ไม่ได้เต็มที่ ก็เลยอาจจะต้องตัดนะครับ จริงๆแล้วก็ตัดง่ายๆนะ ผมไม่ต้องมาวัดอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ใช้แค่ใช้กรรไกรตัดให้ เพราะว่ามันใสๆอยู่แล้วนะ แต่อันนี้โชว์โง่ฮะ โชว์ โชว์โง่ออกมาขีด แถมตัดไม่ตรงอีกต่างหากนะครับ <laughs> อันนี้ต้องจริงๆแล้วคือก็ตัดไปเลยนะครับ เพราะเราเห็นข้างล่างอยู่แล้วนะครับ อีกข้างเนี่ยผมก็ตัดไปเลยไม่ต้องขีดก็สะดวกดีนะครับ จุดเด่นของมันนะครับ ก็ตอนแรกผมก็คิดนะว่ากาวนี้เนี่ยมันติดแน่นหรือเปล่านะครับ ก็ พบว่าจริงๆแล้วติดแล้วก็รับน้ำหนักได้ดีนะครับ จริงๆแล้วก็ตัดเลยธรรมดานะครับ ไม่ต้องวัดต้องขีด ไร้สาระนะครับ อ่า นะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือ อย่าให้มันกี่กันอยู่นะครับ อันนี้เขาจริงเขาน่าจะคำนวณมาให้นะ หรือว่าผมติดผิดก็ไม่แน่ใจนะ สำหรับ ไอ้ตัวเนี้ย แต่ผมว่าไม่ว่าจะหมุนด้านไหนนะ มันก็ซ้อนกันอยู่นะ นะครับ ก็ พยายามตัดให้มันเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างนะ อีกข้างผมทำเรียบร้อยกว่า ทำเร็วกว่าด้วย นะครับ อ่า จากนั้นเนี่ยเราก็ไปเล็งก่อนนะครับ ก่อนที่จะแกะว่าจะติดตรงไหนใต้โต๊ะนะ หลังจากที่เล็งได้แล้วเนี่ยก็แกะเลย แกะง่ายนะครับ ไม่ยากนะครับ แกะง่ายนะครับ ไม่ยาก ผมว่าสะดวกกว่าการที่มาขันแล้วก็ เอ่อ มาเจาะแล้วก็ขันสกรูเข้าไปนะครับ เพราะว่า เนื่องจากว่าลักษณะของมันเนี่ยจะเป็นโค้งเป็นตัว U อยู่นะครับ มันก็ทำให้เราเนี่ยใช้อุปกรณ์ในการเจาะไม่ว่าจะเป็นสว่านอะไรต่างๆเนี่ยยากนะครับ อันนี้ผมก็แกะไปทีละชิ้นนะครับ ทั้งสองข้าง แต่ว่าต้องวัดให้ดีนะครับ คือพอแปะเข้าไปแล้วเนี่ย มันถอยไม่ได้แล้วนะนะครับ มัน มันเหนียวมากเลยนะครับ มันจะมาแกะแล้วติดใหม่เนี่ยไม่ได้นะครับ ดีไม่ดีมันอาจจะดึงเอา เอาโต๊ะของเราหรือว่าทำให้กาวเนี่ย เอ่อ เสียหายไปด้วยเลยนะครับ อันนี้ก็แกะอย่างนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเล็งให้เรียบร้อย จริงๆผมก็แอบติดเบี้ยวเหมือนกันนะ เพราะว่า เนี่ยมุมในการทำงานมันไม่โอเคเนี่ย แปะไปละ นะครับ แน่นโป๊ะเลยนะครับ แล้วด้านเนี้ย ด้าน ด้านขวาเนี่ย เผลอยกไปปุ๊บติด อ้าว <laughs> ก็ต้องเล็งให้ดีๆนะครับ แล้วก็ติดไปเนี่ยก็จะแน่นเลยนะครับ สำหรับสายที่รองตรงนี้ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีหลายหลายรูปแบบนะครับ อันนี้ผมแอบดึงออกมาหน่อยนึงนะ ไม่ติด มีหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งแบบเป็นเป็นรางโค้งอย่างนี้ หรือว่าเป็นแบบ เอ่อ เสาตรงกลางนะครับ แล้วก็มี เป็นเสาตรงกลางนะครับ แล้วให้เราวางได้ทั้งทั้งหน้าและหลังนะครับ แต่ผมชอบทรงประมาณนี้นะครับ จริงๆแบบนี้เนี่ยก็ดูว่ามันมันสูงแล้วนะ มันพอมีพื้นที่แล้วนะ แต่พอเอาปลั๊กไฟนะครับ วางลงไปนะครับ บวกกับเจออะแดปเตอร์ของ ของเอ่อตัว MacBook นะครับ ก็จะพบว่ามันเบียดกับ ตัว ขอบโต๊ะด้านบนเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ผมก็จะใช้ปลั๊กไฟแบบนี้ ยังไม่ได้ใช้พวก power bar นะครับ ผมลองติดตั้งมาแล้ว มันใช้งานได้ดีนะครับ ไม่หลุดไม่โยกไม่อะไรเลยนะครับ มีเผลอๆนั่งแล้วก็เอาเท้าไปเตะอยู่ สองสาม ครั้งก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้ก็เราพยายามรีดนะครับ ให้แนบสนิทให้หมดนะครับ บรรดาฟองอากาศต่างๆก็เอาออกไปนะครับ ผลที่ได้ก็ประมาณนี้ครับ สังเกตนะครับ ตัว MacBook เอ่อ อะแดปเตอร์เนี่ยก็จะชนเพดานพอดีเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมมั่นใจว่าสามารถรับน้ำหนักได้มากกว่านี้นะ คือวางอะไรลงไปอีกเนี่ยก็ได้แหละนะครับ